ร้อนมากวันนี้ครับ นี่
ก็หน้าร้อนเนาะ มันบ่แม่นหน้าหนาวเนาะ
อุ๊ยวันนี้เป็น feel แบบเปิดไหล่โอ้อุ้ยมันร้อน <laughs> หัวเราะทำไมหัวเราะตัวเองทำไมงง
ใส่ด้วยความจำเป็น
<laughs> เพราะว่า
เพราะมันได้ซื้อมาแล้ว
แล้วดูกางเกงนะ
แต่ว่าแต่ว่าบ่ร้อนเลยเก่งกางเกงไม่ร้อนนะ
เออ ไม่ลุ่มล่ามนะ
อืมมันมันบ่แม่นลุ่มลามเด้มันแบบจะสบาย ถ้านุ่งฮัดๆนี่เฮงตะหวนหวยเด้เก่ง
ล่ะ
อันนี้มัน
มันแบบ feel แบบ
มันไปเออใส่ปัวปาปัวปาได้เลย
เออ feel แบบสบายๆเนาะ
ถ้าแบบนุ่งฮัดอิงติงน่ะฮีหันใจก็บ่อิ่มเด้อสิบอกให้
เออ ถ้าใส่แบบว่ารัดๆกางเกงยีนเกงอะไรอย่างงี้เนาะ
เออไม่ได้หรอก ใช่ แบบนี้เลิศกว่า
เออแบบนี้เลิศกว่า
แบบว่ามัน ย่างไปมันตีปัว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 มันเลิศนะ
อุ้ยเฮ้ยวันนี้สวยนะแม่ ดูสิ
มันก็บ่แม่นสวยแต่มื้อนี้
เสื้อก็แบบว่ามีความแบบเปิดไหล่เนาะเออโชว์ไหล่
ลวกอันนี้ก่อน
ไม่ไปเกณฑ์ทหารเหรอ
เขาไม่กินดอกรุ่นเนี้ย
<laughs> บอกเกณฑ์แล้วรุ่นนี้ไม่เกณฑ์แล้วนะครับ
แม่อันมีมีคนแรกและคนเดียวในจังหวัดชัยภูมิที่เมื่อก่อน
เออ
ไม่ได้เกณฑ์ค่ะ
เออไม่ได้เกณฑ์เมื่อก่อนเนาะสมัยย้อนกลับไปนะครับ
เมื่อก่อน สมัยตั้งแต่แม่อายุยี่สิบเอ็ดปี
สุดยอด
ตะกี้แม่ตะกี้แม่ผมยาวเพียงสวย
อืม
สวยแล้วก็
เขาก็เลยไม่ให้เกณฑ์เลย
ไม่ให้เกณฑ์ไม่ให้อะไรแบบว่า แต่สมัยก่อนน่ะเขาเขาเพิ่งเคยเห็นไง
ไม่ไม่เหรอแม่เอางี้ต้องถามแม่ว่าแล้วแม่คิดยังไงกับการเกณฑ์ทหาร
บ่คิดจังใด
ไม่เอาไม่คิดยังไง
บ่คิดจังใดแล้วก็แล้วก็บ่อยากไปพร้อม
เออเออเออ
เมื่อก่อนแม่อยากไปแม่ร้องไห้กินข้าวบ่แซ่บอยู่สองอาทิตย์ แม่ย่านได้ไปถอด
เออเออเออเข้าใจแหละเข้าใจอารมณ์แบบว่าเนาะ
เสื้อผ้า แต่ว่าพอดีโชคดีว่า อันโชคดีบ้านเพิ่นเข้าใจไหม
อืมอืมอืม
แม่เป็นคนแรกในจังหวัดชัยภูมิด้วย
สุดยอดย้อนกลับไปนะครับ
เพราะว่า แม่ก็แต่งแม่ก็แต่งไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
ไม่ได้แอบแฝงถึงจะยังไงอะไรก็ช่างแม่กินข้าวบ่แซ่บอยู่สอง
เออกินข้าวบะแซ่บสองมื้อ
สองอาทิตย์พุ่นนั้น
สองอาทิตย์
เออสองอาทิตย์กินข้าวบ่แซ่บเพราะว่าย่าน
จริงๆคนกลัวก็กลัวนะไม่ใช่เฉพาะอันเพศที่สามนะผู้ชายกลัวก็เยอะนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กลัว เออไม่ใช่กลัวติดไม่ติดหรอกแต่ว่ากลัวได้ไปถอดผ้าไงเพราะ
<laughs> เอา
นมแม่ใหญ่เนาะ
เอากลัวไม่ใช่ว่ากลัวได้เป็นทหารนะกลัวได้ถอดเสื้อ
เออ แต่พอดีเขาไม่ให้ถอด
โอเค
ก็เลิศ
เออ
ตั้งแต่แม่อายุยี่สิบเอ็ดปีพุ่นเนาะเดี๋ยวนี้มันห้าสิบแปดแล้วนะ
เนี่ย
ฮะ
กะเพรา
มีด้วยมีสุมือจ้ามีสุมือจ้า
ผัดกะเพราเผ็ดเผ็ด
อาเพชรแท้แน่นอนแม่นบ่เอาอาเพชรจนกินบ่ได้แม่นบ่
เผ็ดแท้แน่นอนอุ๊ยวันนี้ชุดได้มัน
มันก็ได้ซุมือหั่นล่ะเก่ง
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเออเออเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แม่ไม่เห็นเด้าครกเด้ากระทะเลยเขาบอก
ก็สิให้เด้าซุมือเนาะมันก็เป็นลมหั่นตัว แต่อยู่ซื่อก็สิตายแล้ว ก็สิ
เขาอยากเห็นแม่เด้าทุกวัน
ก็สิก็สิให้แต่เด้าคุกกับกระทะ ก็สิมีคอมเมนต์อันนั้นอันนี้อีกล่ะแม่แฮงอดด่าคนบ่ได้ แม่ด่านะคะต่อไปแม่ด่านะแม่ไม่ตอบด้วย
ไม่เดี๋ยวต่อไปเขาจะมีนี่ เอฟซี
เนี่ย
เราจะมาจากกาญจนบุรี เขาจะมาอาทิตย์หน้านี่แหละ เขาเป็นทนาย
ทนายมาหยัง
เขาจะมาคุยกับแม่นี่แหละ
คุยเรื่องอิหยัง
เออเรื่องในโซเชียลนี่แหละ
เรื่องแม่ด่าเขาแม่นบ่
เออ
มาสิ
มาสิ
มาฉันก็จะคุยเหมือนกัน
<laughs> เออเขาจะมาคุย กาญจนบุรีสี่สิบสามองศาเขาบอก อันนี้น่าจะประมาณสี่สิบไหมสามสิบเก้า สี่สิบเราก็ร้อนอุ้ยไหลสวยมาก
แต่ว่าแม่ขาวดิเก่ง แม่บ่ได้แม่บ่ได้ดำเด้
เออขาว
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่เก่งเอาคลิปเก่าลงอ่ะบัดนี้คนเอาคลิปที่ว่าอันเว้าเรื่องพี่จนเพิ่นจรมาน่ะเพราะว่า
คลิปไหน
คนละว่าแม่ทำไมไม่แต่งหน้าแม่ไม่สวยแม่
เออไม่ไม่สวย
เอามันเป็นคลิปเก่าเนาะแต่สมัยเก่าเนาะ
อุ้ยแต่วันนี้คิ้วคมแล้วนะอุ้ยมีการอันอะไรนะ ทาเปลือกตาด้วยไหนหลับตาคุณแม่นี่
โอเคเขาท้าได้โถท้าอย่างกับบ่ได้
<laughs> ทาได้มันสวยไง
มีแต่สิ่งแต่ซ้อมนหมดนะ
สวย คิ้วก็คม อุ้ย ปากเป็นปากเนาะจมูกเป็นจมูกเนาะ
เขาก็สวยเนาะ เธอไม่ได้ไปทำงานหรือโมดวันนี้
พ่อเขาโรงพยาบาล
เอาเป็นอย่าง
เขาวันสงสัยว่าใส่ติงแต่เป็นอ่ะน้ำใสอักเสบ
ตี
เลยนอนโรงพยาบาลสองคืนเท่าไหร่
เอามือนี้มึงบ่โอนตี
บอแม่
ตี ห้าสิบบาท เอาคือไฮไลท์เท
เอากระท้อนตัว
เอามันมันมันหลายได้นี่โมด
เอามันหกสิบ
อุ้ยความแม่ขาวันนี้ สวย
ก็สวยซุมือหันแหละเดี๋ยวนี้ ผัดกะเพราเผ็ด